ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกถูกช่างมือทองอย่างป้อมวินิจแปลงโฉมเป็นสาวผมสั้นจำแทบไม่ได้กันเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ถ้าพูดถึงใบเฟิร์นหลายคนคงนึกถึงความน่ารักที่ฟุ้งกระจาย กับออร่าความสดใสแต่ล่าสุดนักแสดงมากฝีมือถูกช่างแต่งหน้าระดับแถวหน้าของเมืองไทยอย่างป้อมวินิจได้จับตัวแปลงโฉม เปลี่ยนลุคเป็นคนใหม่ทำเอาหลายคนทัก ถ้าไม่ได้ดูดีๆ ก็แทบจำไม่ได้ โดยวันที่ 2 มีนา 2566 ด้านช่างแต่งหน้ามือทองอย่างป้อมวินิจได้โพสต์ภาพผลงานที่ตนเปลี่ยนลุคของสาวใบเฟิร์นเป็นสาวผมสั้นหน้าม้าเตอแถมยังทาปากแดงให้ดูเปรี้ยว พร้อมแคปชั่นระบุว่า สวัสดีค่ะ นี่ใบเฟิร์นเอง @ใบเฟิร์นเรียกได้ว่าไม่ว่าลุคไหน นักแสดงสาวก็เอาอยู่ทุกลุคจริงๆ แฟนคลับเข้ามาแซวใบเฟิร์นกันยกใหญ่อาทิชอบค่ะ เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลยค่ะ เก๋ไม่ไหว I love สวยน่ารักมากแม่ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ